ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เข้ามาร่วมพิธีในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ กัญญาทรัพย์พล ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปปฏิบัติงาน บริหารงานคลังค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกว่าประทับใจมากกับ ที่มหาลัยได้จัดขึ้น ให้กับพวกเรา รู้สึกว่าชุดขาวมันพอใส่แล้วมันสง่างามมาก
มันหยุดไว้ตรงภาพเหล่านั้น วันเวลาที่แสนงดงาม ทุกคืนยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอ
แล้วก็ขอบคุณ มหาวิทยาลัยนะคะที่ ได้ต่อสู้เพื่อพนักงานทุกๆคน
แล้วพี่หนึ่งรู้สึกยังไงกับการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของคำว่าราชภัฏคนของพระราชาค่ะ
คิดว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนผู้บริหารทุกท่าน ล้วนมีส่วนสำคัญทุกคน ซึ่งแต่ละคนมีหน้าที่ในส่วนของตัวเอง ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ ทุกคนมีส่วนสำคัญด้วยกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับใดก็ตาม ก็คือมหาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
อ๋ออยากขอบคุณท่านอธิการบดีครับ
ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร
อย่างสูง
ความรักยิ่งมีค่าที่ฉันรู้ที่เคยฝัน
ชื่อนายธนกิจมิตรสมเคราะห์นะครับ ทำงานอยู่ที่ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหาร
รักที่ฉันเคยเข้าใจ
นะครับ ตำแหน่งก็คือนักวิชาการคอมพิวเตอร์ดูแลเกี่ยวกับพวกสารสนเทศของมหาลัยนะครับ
ทำงานมากี่ปีแล้วคะ
ก็ปีนี้ก็ 9 ปีแล้ว ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับที่ ท่านบริหารแล้วก็
หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
ท่านอธิการแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเนี่ย คือ เขาเรียกอะไร ก็คือช่วยให้มีวันนี้
หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็น
เป็นวันที่ เราชาวพนักงานมหาลัยทุกคนเนี่ย มีสิทธิ์ที่ได้แต่งกายชุดขาวเหมือนข้าราชการถึงไม่ได้เป็นข้าราชการ แต่ก็เป็นคนของพระราชาเหมือนกันครับ
ฉันมายินดีกับคว ความรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากว่าฉัน ฉันหวังจะยืนที่ตรงนั้น ข้างๆเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิม แต่ก็รู้